นะครับ วันนี้ก็จะพามา วิธีการปลูกหญ้าแพงโกล่านะครับ มีอ่าขั้นแรกนะครับ ขั้นแรกคือเตรียมดินนะครับ ดินเรียบนะครับ เอารถไถไถตีให้มันเรียบนะครับ ขั้นแรกนะครับ ขั้นแรกนะครับ ให้มันเรียบบางทีนะครับรถไถตีให้มันเรียบเลยนะครับ อันนี้เป็นไร่เก่านะครับ ไร่มันเก่านะครับ อันนี้ทำให้มันเรียบอย่างนี้นะครับ ขั้นที่หนึ่งเลยนะครับ ครับ โอเค ท่อนพันธุ์นะครับ อายุหกสิบวันขึ้นนะครับ มาโรยครับ สาธิตหน่อยครับ ของจริงนะครับ โรยให้มันทั่วแบบนี้นะครับ สอง โอเคครับ ขั้นที่สองแล้วนะครับ ครับ การ ตีให้หญ้าติดดินนะครับ การปลูกหญ้าแพงโกล่านะครับ ท่อนพันธุ์จะติดดินนะครับ ปลูกในที่ไร่ในที่ดอนนะครับ ดูท่อนพันธุ์นะฮะ นะครับดังนั้นก็รอแล้วก็รดน้ำนะครับ หลังจากนั้นรดน้ำ